รัฐบาลนี้รวมทั้งท่านอดีตนายกทักษิณทั้งหมดนี้ไม่สามารถมองฮุนเซนเป็นมิตรได้อีกต่อไป เพราะว่ามันชัดเจนแล้วว่าเขาคุยไม่รู้เรื่อง และเขาปล่อยให้ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นด้วยความตั้งใจ นี่คือภาพการเข้ามาขุดสนามเพลาะหรือคูเล่อะไรเงี้ยนะฮะเฮ้ยทำไมเราปล่อยให้ทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นวะทั้งหมดเนี้ยมันเกิดขึ้นในวันเดียววะฮุนเซนอาจจะเป็นเพื่อนกับครอบครัวท่านนายกรัฐมนตรีหรือท่านอดีตนายกรัฐมนตรี แต่ประเด็นก็คือว่าฮุนเซนไม่ได้เป็นเพื่อนกับประเทศไทยครับ เราต้องใช้ความรุนแรงโดยทันที ไม่มี option อื่น ถ้าคุณไม่ใช้ความรุนแรงในวันนี้ เขาจะรุกเข้ามามากกว่านี้ไปเรื่อยๆ เรื่องนี้ต้องจัดการให้เสร็จและต้องจัดหนักฮุนเซน หมดยุคเกรงใจที่มองฮุนเซนเป็นมิตรแล้วฮุนเซนไม่ได้เป็นมิตร มันไม่มีนะฮะ นักการเมืองเป็นเพื่อนกันแล้วนักการเมืองของอีกประเทศหนึ่งคำนึงถึงประเทศนี้โอ้ไม่มีฮะ ผมพูดตามตรงตอนนี้คุณทักษิณและคุณอุ๊งอิ๊งต้องจัดการแล้วเรื่องพวกนี้ถ้าคุณไม่สั่งการให้เป็นเรื่องเป็นราวนะฮะคุณไม่ต้องอยู่แล้วคุณออกไปฮะ